สองตาดูสองหูฟังค่ะ เก่งมากเลยค่ะเราไปดูกันเลยค่ะในสไลด์บอกว่าอะไรใครอ่านได้ การบวกพาเพลินเอาเด็กๆอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ การบวกพาเพลินนะคะเป็นการหาผลบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลลัพธ์ไม่เกิน9นะคะวันนี้คุณครูนำเสนอ การสลับที่ ของการบวกเด็กๆเคยได้ยินไหมคะคำว่าสลับที่กัน เคยได้ยินไหม การบวกเราสามารถสลับที่กันได้เอ๊ะสลับที่กันยังไงล่ะคะ ทบทวนกันสักนิดนึง เด็กๆอ่านตามนะคะลูกทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางการบวก เป็นการนำจำนวนนับ
เป็นการนำจำนวน
ตั้งแต่สองจำนวนมารวมกัน แล้วได้จำนวนใหม่ ที่มีค่าเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเรียกว่า ผลบวก หรือผลลัพธ์ เก่งมากไปดูกันต่อนะคะเป็นการทบทวนนะคะในเรื่องราวของการบวกอ่านตามคุณครูค่ะประโยคสัญลักษณ์แทนการบวก เครื่องหมายบวก อ่านว่าบวก ใช้เขียนระหว่าง ตัวเลขสองจำนวน ที่นำมารวมกัน และจำนวนที่ได้ จากการรวมสองจำนวนเข้าด้วยกัน เรียกว่า ผลบวก หรือผลลัพธ์ เก่งมากค่ะน้องอันเก่งมากเลยเอาต่อไปทบทวนความรู้เดิมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ คือตัวเลข และเครื่องหมาย ที่แสดงวิธีคิด หาคำตอบ จากโจทย์ที่กำหนดให้ เดี๋ยวเราทบทวนในเรื่องราวของการบวกดีไหมคะ วันนี้มีภาพนำเสนอนะคะให้เด็กๆได้ดูภาพแล้วเด็กๆลองฝึกเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคอะไรนะ ประโยคอะไรลูก อ๋อประโยคสัญลักษณ์ไปดูค่ะวันนี้คุณครูมีอะไรนะ มีอะไรคะ มีมะละกอรู้จักมะละกอไหม เท่าไหร่มีมะละกออยู่เท่าไหร่วันนี้ ขออนุญาตนะคะมีมะละกออยู่2นะคะ ต่อไปมี มะละกอกับสับปะรดนี่แหละมีสับปะรดอยู่เท่าไหร่ อีกหนึ่งเป็น3เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้หรือไม่ No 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 ยังไม่ให้หาคำตอบให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ไหมคะ เอาใครเขียนได้ เอาเป็นผู้หญิงก่อนนะคะเราต้องให้เกียรติสุภาพสตรีค่ะ คนแรกมาแล้วนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ สูงๆนิดนึงลูกเขียนสูงๆเดี๋ยวเพื่อนปลายทางมองไม่เห็นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือตัวเลขและเครื่องหมายที่แสดงวิธีคิด หาคำตอบจากโจทย์ได้ไหมคะเอาได้ เท่ากับเท่าไหร่2บวก3แล้วก็5ไปดูก่อนเห็นไหมคะ นักเรียนชายเขาติ่งมาแล้วว่า2บวก3 2บวก3แล้วก็มี5ถูกไหมคะถูกไหม ถูกหรือไม่ถูก อะไรหายไปล่ะลูก เอาเป็นนักเรียนชายคนนี้ดีกว่าคนนี้ค่ะคนนี้ สุภโชคลองดูนะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ค่ะลูก เขียนไม่ยากเลยนะ คุณครูได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ตั้งหลายชั่วโมงแน่ เขียนตัวโตๆนิดหนึ่งลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เขียนตัวโตๆ เขียนตัวใหญ่ตัวเล็กและเพื่อนปลายทางเขาก็ต้องเหล่ตาดูด้วยนะคะ2บวกด้วย3ผลบวกเท่ากับ5ถูกไหมคะ2บวก3เท่ากับ5ถูกไหม2มาจากไหนช่วยบอกหน่อย2มาจากไหน มะละกอกี่ลูก เยี่ยมกูดกูดต่อไปค่ะ3มาจากไหนเอ่ย สับปะรดกี่ผลเอ่ย เอามารวมกันใส่เครื่องหมายอะไรล่ะลูก เอามารวมกันใส่เครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้น2บวกด้วย3ผลบวกเท่ากับ ผลบวกเท่ากับ5นักเรียนชายได้รับคะแนนตอนนี้คนละ 3,000 คะแนน นักเรียนหญิงยังเป็น zero ยังเป็นศูนย์นะคะอ้าวมีคำถามต่ออีกแล้วคณิตศาสตร์ ตัวตั้งคือเลขอะไรตัวตั้ง ตัวตั้งคือเลข2ตัวบวกคือเลข โอ้โหเยี่ยมมากเลยผลบวกคือเลขอะไร ผลบวกคือเลข5ตัวตั้งคือ2นะคะตัวบวกคือ3ผลบวกก็คือ5เพราะฉะนั้น2บวกด้วย3คำตอบเท่ากับ5ถูกต้องค่ะปรบมือให้นักเรียนชายหน่อย โอ้โหเก่งมากเลยเก่งมากเลยนะคะ เอาละค่ะต่อไป ถ้าคุณครูอยากจะสลับที่กันบ้างล่ะทำยังไงล่ะคะ สลับที่เริ่มจากภาพที่นำเสนอก่อนนะคะเด็กๆดูค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะสิ่งของสองกลุ่มคุณครูวางไว้ในลักษณะแบบนี้ตอนนี้อยากจะสลับที่กันใช่ไหมคะพี่ตุ๊กตาทำยังไงล่ะคะสลับที่ทำไง ทำไงทำไงทำไงน้องอันมาช่วยหน่อย number one number one น้องอันทำยังไงคะสลับที่สิ่งของสองกลุ่มนะคะทำไงทำไงช่วยจัดหน่อย ได้ไหมคะได้ไหม ตอนนี้สลับที่ยังคะ คุณครูสลับที่สิ่งของสองกลุ่มหรือยังคะ สลับที่แล้วเด็กๆสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้หรือไม่ เอาเขียนยังไงล่ะน้องอันช่วยหน่อยน้องอันนะคะเก่งมากเลย น้องอันเขียนตรงนี้เลยลูก เอาละเอาละ เครื่องหมายบวกลูกเขียนให้สวยนะคะ โอ้โหเก่งมากเลยน้องอันเห็นไหมคะสามารถ สลับที่กันได้นะคะระหว่างสิ่งของสองกลุ่มแล้วยังสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าประโยคอะไรลูก ประโยค สัญลักษณ์เห็นไหมคะตัวตั้งคืออะไรตัวตั้ง3ตัวบวกก็คือ2ผลบวกก็คือ5เกิดจากการสลับที่กันของสิ่งของสองกลุ่มและเราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้จากประโยคแรกนะคะก็คือ2บวกด้วย3ผลบวกเท่ากับ5แล้วมาสิ่งของในกลุ่มที่2ในเรื่องของการสลับที่กันนะคะก็คือ3บวกด้วย2ผลบวกเท่ากับ5ตัวนี้มีใครสงสัยไหมคะ แสดงว่าการบวกเราสามารถสลับที่กันได้เห็นไหมคะเอา2มาเป็นตัวบวกดูให้ดีเอา3มาเป็นตัวตั้ง ผลบวกเป็นไงเท่ากันไหมคะ ผลบวกเท่ากันไหม ผลบวกก็ยังคงเท่ากันอ้าวฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทาง2บวกด้วย3
2 บวกด้วย
ผลบวกเท่ากับ5
3 บวกเท่ากับ
3บวกด้วย2
3 บวกด้วย
ผลบวกเท่ากับ5
2 ผลบวกเท่ากับ
เกิดจากอะไรคะเนี่ย ผลบวกตรงนี้เกิดจากอะไรคะ โอ้โหปรบมือให้กับน้องอันด้วยค่ะน้องอันบอกว่าเกิดจากการสลับที่กันใช่ไหมคะของสิ่งของกี่กลุ่มลูก2กลุ่มเอาละค่ะเยี่ยมมากเลยเอาเด็กๆสังเกตนะคะลูกสังเกตนะเดี๋ยวตอบคำถามมีรางวัล การสลับที่ของการบวกเห็นไหมคะการบวกสามารถสลับที่กันได้เมื่อสักครู่นี้ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เขาบอกว่าจำนวนสองจำนวนที่นำมาบวกกันสามารถสลับตำแหน่งระหว่างตัวตั้งกับตัวบวกได้เพราะผลบวกที่เกิดจากการสลับที่ก็จะมีค่าที่เป็นไงลูกเท่าเดิมเอาตัวตั้งมาเป็นตัวบวกเอาตัวบวกมาเป็นตัวตั้งนะคะผลบวกก็ยังคงเท่าเดิมเห็นไหมคะอ้าวเก่งมากเลยปรบมือให้หน่อยวันนี้ดีใจจังเด็กๆปลายทางก็ตอบได้โดยเฉพาะลูกศิษย์คุณครูจำลองที่นั่งเรียนกันอยู่กี่คนคะ2คนนะคะเอาละเอาละมีภาพนำเสนอด้วยอ้าวปลายทางลูกศิษย์ครูพลอยช่วยตอบ เอาละค่ะสิ่งของสองกลุ่มค่ะเด็กๆสังเกตเป็นภาพอะไรลูก เป็นภาพดอกไม้สีอะไรลูก สีเหลืองนะคะกลุ่มแรกกลุ่มที่สองนะคะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคการบวกได้นั่นก็คือ2บวกด้วยอะไรลูก2บวกด้วย4เอา2บวกด้วย4เอาสลับกันหน่อยสลับกันหน่อยในกลุ่มที่สองสิ่งของสองกลุ่มมาอีกแล้ว เอาสลับกันหน่อยสลับกันหน่อย สลับกันได้ไงคะ อ้าวสิ่งของกลุ่มแรกเห็นไหมคะกลุ่มแรก2บวกด้วย4ผลบวกเท่ากับ6สิ่งของในกลุ่มที่2ค่ะมีอีก2กลุ่มย่อยนั่นก็คืออะไรนะ4บวกด้วย2ผลบวก